ตำรวจที่สภ.เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรับแจ้งว่ามีเหตุนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสครับตกหน้าผาเสียชีวิตครับนี่ฮะก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะนี่ครับที่เกิดเหตุครับเป็นเหมือนกับภูเขาบริเวณน้ำตกหน้าเมืองสองนะฮะคนที่เคยไปน่าจะรู้นะฮะน้ำตกหน้าเมืองสองครับปรากฏว่าเมื่อมองลงไปข้างล่างครับนะฮะพบ
อืม
ร่างของผู้เสียชีวิตนะฮะชื่อว่านายบาส นายบาสเตียนปามีเอนะฮะอายุสามสิบปีครับเป็นฝรั่งสัญชาติฝรั่งเศสครับเสียชีวิตอยู่ในแอ่งน้ำด้านล่างฮะ น้ำตกเนี่ยสูงจากข้างบนนะประมาณสามสิบห้าเมตรสามสิบห้าเมตรก็ตึกสิบห้าชั้นได้ฮะสูงมากนะครับนี่ฮะสภาพก็นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตฮะ กะโหลก หน้าผากขวาฮะ มีรอยบาดแผลนะฮะขาดจนเห็นกะโหลกศีรษะครับก็เกิดจากการตกลงมากระแทกกับก้อนหินเนี่ยนะฮะแล้วก็พบบาดแผลตามลำตัวครับ นี่ฮะ อย่างที่เห็นนี่ฮะหน่วยกู้ภัยก็ต้องเอ่อกว่าจะเอาร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้เนี่ย
ลำบาก
นานเลยฮะเพราะว่ามันสูงมาก
อืม ต้องไต่ลงไปเนี่ยนะ
ตายลำบากฮะ
เนี่ยคงมุมเนี้ยเนี่ย
นี่ฮะ
เนี่ยสงสัยมุมนี้
นี่ครับ
ก่อนตก
นี่นี่ถ่ายก่อนตกใช่ไหม
อืมน่าจะเห็นมันอยู่แค่
นี่ฮะ
ติดขอบเลย
ได้นี่นี่คือผู้ตายเลยนะ
ใช่
นี่ฮะเรื่องของเรื่องครับเพื่อนเขาเล่าอย่างนี้ครับบอกว่าก็มาด้วยกันแล้วก็มาเที่ยวที่เกาะสมุยนี่แหละฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทยนะครับก็ผู้ตายก็พยายามเหมือนกับว่าปีนไปยังจุดสูงสุดของน้ำตกหน้าเมืองสองฮะชมธรรมชาติชมธรรมชาตินะจากนั้นผู้ตายครับก็เหมือนกับไปยืนให้ใกล้หน้าผาที่สุดเพื่อจะเซลฟี่นะถ่ายรูปตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
เนี่ย
ไอการเซลฟี่ก็คือเหมือนกับว่า ให้มันชิดที่สุดอะจะได้เห็นภาพที่มันเสียวที่สุดอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่เกิดพลาดนะเพราะตรงนั้นมันลื่น
อืม
นะฮะมันลื่นนะฮะ
เป็นหญ้าเดี๋ยว
เป็นหญ้าเป็นตะไคร่น้ำนะฝนก็ตกเนี่ยฮะ
เป็นหิน
ฝนมันก็ชุ่มฉ่ำอ่ะนะฮะที่เกาะสมุยเนี่ยนะฮะก็ลื่น เสี้ยววินาทีครับร่วงลงไปเลยฮะโอ้โหดูฮะ ดูครับ จากที่จะมาเที่ยวนะ
อืม
นี่ฮะ
ตอนนี้ต้องไปติดป้ายเตือนเลยนะเนี่ยครับ
เขาบอกว่าเขามีป้ายเตือน
น่าจะ
อ๋อเหรอ
ด้วยนะฮะแล้วก็มีเหมือนกับรั้วด้วย
เพราะมันเคยเกิดเหตุแล้ว เคยเกิดเหตุแล้ว
เคยเกิดเหตุแล้วมีรั้วด้วยฮะ
ใช่
ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยก็เหมือนพยายามให้เดินไปชิดที่สุดอะเอออันเนี้ยต้องมาคุยกันนะมันเป็นพฤติกรรมของ นักท่องเที่ยวหลายคนรวมถึงเราเราท่านๆด้วยนะ
เราก็เป็น
ครับ
นะเวลาไปเซลฟี่เนี่ย
พยายามจะให้ลึกที่สุดอะเห็น
ให้ลึก
อืม
มันลึก
ที่สุดให้เห็นภาพ
ให้ให้ให้เห็นอืม location ที่ดีที่สุด
ดีที่สุดเออแล้วสายตาก็จะมองอยู่แต่ไอ้ไอ้กล้องนี้ไง
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไง
นิดเดียวเลยพลาดนิด
ใช่ไหมฮะไม่ได้ดูว่าเดินไปถึงไหนอะไรถึงไหนฮะปรากฏว่า
ใช่
พลาดนิดเดียวฮะนี่ฮะไม่อยากจะให้เกิดเหตุอีกนะขอไว้เป็นอุทาหรณ์นะเออเซลฟี่ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับอ่ะ
พลาด อืม